สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการแสงแห่งพระสิริในวันนี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ได้มีโอกาสมาหนุนใจพี่น้องที่รักผ่านพระวจนะคำของพระเจ้าในวันนี้นะคะ วันนี้ข้าพเจ้าจะหนุนใจพี่น้องในพระธรรม1โครินธ์บทที่13ข้อ4ถึง7ความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ ความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคายไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิดไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิดแต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบความรักทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่นและเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอและทนต่อทุกอย่าง และในข้อ13ดังนั้นยังตั้งอยู่3สิ่งคือความเชื่อความหวังใจและความรักแต่ความรักใหญ่ที่สุด วันนี้ข้าพเจ้าให้หัวข้อในวันนี้คือความรักวิเศษเช่นนี้มีในองค์พระเจ้าของเราเท่านั้น ก่อนที่เราจะแบ่งปันด้วยกันนะคะเราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในวันนี้ โลกใบนี้ต้องการความรักที่มาจากพระเยซูคริสต์และความรักของพระองค์เป็นรักแท้เป็นความรักที่วิเศษเป็นความรักที่จะเข้ามาเยียวยาชีวิตหัวใจจิตใจและจิตวิญญาณของมนุษย์ และความรักของพระองค์นั้นไม่เหมือนที่โลกให้เป็นความรักที่เกินความเข้าใจ และวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ด้วยขอพระองค์ทรงอยู่กับเราตลอดในวันนี้และเปิดเผยความจริงของพระองค์ให้ความรักแท้ของพระเจ้าเยียวยาหัวใจของเราให้ฟื้นชื่นขึ้นขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ในคริสตจักรโครินธ์นะคะอาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายฝากมาที่คริสตจักรโครินธ์คริสตจักรโครินธ์เป็นคริสตจักรที่เต็มไปด้วยการรับใช้ มีการนำของประทานมากมายมาใช้ในคริสตจักรแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นของประทานในด้านการวางมือรักษาโรคของประทานในการสังเกตวิญญาณของประทานในการ สำแดงความรู้สติปัญญา ของประทานแห่งการที่มีความเชื่อของประทานทำการอัศจรรย์อิทธิฤทธิ์มากมาย แต่ สิ่งที่น่าเศร้าใจคือคริสตจักรแห่งนี้มีผู้รับใช้ที่นำของประทานมารับใช้มากมาย แต่กลับเป็นคริสตจักรที่ไม่มีประโยชน์ในสิ่งใดกับการรับใช้ในนี้ เพราะว่าเป็นคริสตจักรที่โอ้อวด เป็นคริสตจักรที่เย่อหยิ่ง และเป็นการทับถมกันเป็นคริสตจักรที่ดูถูกผู้อื่น อาจารย์เปาโลได้รับข่าวจาก ทิตัสจากทิโมธีก็รู้สึกเศร้าใจ จึงได้เขียนจดหมายฝากมาถึงคริสตจักรแห่งนี้ อาจารย์เปาโลได้หนุนใจให้กับพี่น้องในคริสตจักรโครินธ์ว่า คนเหล่านี้แสวงหาของประทาน ในการทำอิทธิฤทธิ์ในของประทานด้านต่างๆ แต่อาจารย์เปาโลหนุนใจ ให้แสวงหาของประทานที่ใหญ่กว่านั้นดีกว่านั้นคือของประทานแห่งความรัก ความรักเป็นสิ่งสำคัญมากเหนือของประทานอื่นใดทั้งสิ้น อาจารย์เปาโลได้หนุนใจให้กับพี่น้องในเมืองโครินธ์ ว่าพวกเขาเป็นอวัยวะเดียวกัน มีอวัยวะต่างๆกัน ซึ่งอยู่ในพระกายเดียวกันโดยมีพระคริสต์เป็นศีรษะ อาจารย์เปาโลได้หนุนใจคนเหล่านี้ว่าแต่ละคนมีของประทานเป็นอวัยวะต่างๆกันแต่ของประทานที่แต่ละคนมีนั้น ล้วนมาจากพระวิญญาณองค์เดียวกัน ทำไมจะต้องดูถูกกันทำไมจะต้องคิดว่าคนนั้นคนนี้เก่งกว่าตัว อาจารย์เปาโลยังหนุนใจอีกว่าอวัยวะใดที่เจ็บ เราก็จะพลอยเจ็บไปด้วย อวัยวะใดที่ได้รับเกียรติเราก็จะพลอยได้รับเกียรติไปด้วย อาจารย์เปาโลกำลังหนุนใจเราว่าอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเรานั้น ล้วนมีค่ามีคุณค่าและมีประโยชน์ เราไม่สามารถที่จะทำเหมือนคนอื่นได้ เราอาจจะทำได้ไม่ดีเหมือนคนอื่น แต่ในขณะเดียวกันนะคะพี่น้องที่รัก คนอื่นก็อาจจะทำได้ไม่ดีเหมือนกับเราในบางเรื่อง เพราะฉะนั้นพี่น้องคะคริสตจักรของพระเจ้าหรือคริสตจักรของพระเยซู จะต้องเป็นแบบนี้ ผู้เชื่อทุกคนสามารถทำสิ่งบางสิ่งได้ แต่ไม่ใช่ว่าจะทำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะเกิดความชื่นชมยินดีเมื่อคนหนึ่งสามารถทำอีกสิ่งหนึ่งได้ เราก็ขอบคุณพระเจ้าใช้ของประทานนั้นให้เกิดผล และสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาจากตัวเราแต่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้น เราอาจจะร้องเพลงไม่เก่ง เราอาจจะอธิษฐานไม่เก่ง แต่คนอื่นอาจจะวางมืออธิษฐานหายโรคไม่เหมือนเรานะคะเราอาจจะสังเกตวิญญาณได้คนอื่นอาจจะทำได้ไม่เหมือนเราเพราะพระเจ้าใช้แต่ละท่านไม่เหมือนกัน วันนี้นะคะของประทานทุกอย่างที่เรามี ล้วนมาจากพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่นะคะอาจารย์เปาโลรู้สึกเศร้าใจ และก็รู้สึกโกรธคริสตจักรแห่งนี้อาจารย์เปาโลก็ตำหนิและก็สอนคริสตจักรโครินธ์นะคะว่าอย่าภาคภูมิใจในของประทานเหล่านั้นเลยเพราะ มันก็เหมือนเป็นหยากเยื่อ มันไม่ได้ยั่งยืนไม่ได้จีรัง แต่สิ่งที่เขาควรจะแสวงหาคือของประทานแห่งความรัก เป็นความรักของพระเจ้าเป็นความรักแบบอากาเป้เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเป็นความรักที่ไม่เหมือนที่โลกให้หากปราศจากความรักแล้วของประทานเหล่านั้นก็ไร้ผล เปล่าประโยชน์1 โครินธ์บทที่13ข้อ1ถึง3อาจารย์เปาโลได้บอกกับพี่น้องที่เมืองโครินธ์ว่า แม้ข้าพเจ้าจะพูดภาษาแปลกๆได้ จะเป็นภาษามนุษย์ก็ดีเป็นภาษาสวรรค์ก็ดีแต่ถ้าไม่มีความรัก ก็จะเหมือนฆ้องหรือฉาบที่ส่งเสียงไป ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถึงแม้ข้าพเจ้าจะเผยพระวจนะได้มีความรู้ทั้งสิ้นมีความเชื่อมากมายจนสามารถยกมันลงไปลอยในทะเล แต่ถ้าไม่มีความรัก ข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอันใดเลย แม้ข้าพเจ้าจะสละชีวิตสละสิ่งของสารพัดทุกอย่าง ยอมเอาตัวไปเผาไฟ แต่ถ้าไม่มีความรัก จะมีประโยชน์อะไรกับข้าพเจ้า พี่น้องที่รักคะคริสตจักรของพระเจ้าไม่สามารถขับเคลื่อนด้วยการใช้ความเชื่อเพียงอย่างเดียวคริสตจักรของพระเจ้าไม่สามารถขับเคลื่อนด้วยการใช้ของประทานฝ่ายวิญญาณเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ในทุกสิ่งเหล่านี้ที่เรารับใช้ในคริสตจักรของพระเจ้า จะต้องมีความรักอยู่ด้วยเสมอ ถ้าปราศจากความรักแล้วสิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีผลไม่มีประโยชน์ไม่มีความชื่นชมยินดีใดที่จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าเลย เพราะความรัก จะเพิ่มคุณค่าจะเพิ่มประโยชน์ให้กับของประทานทั้งหมดที่เรามี ทำให้คริสตจักรของพระเจ้าได้รับการเจิม ทำให้คริสตจักรของพระเจ้าจำเริญขึ้นเป็นนิจ หากวันนี้ข้าพเจ้าจะเปรียบความรัก เป็นเสมือน การไหลเวียนของโลหิตในร่างกายของเรา ความรักเหมือนโลหิตที่ไหลเวียน จะเข้าไปหล่อเลี้ยงอวัยวะทุกส่วนให้แข็งแรงสดชื่น พี่น้องเคยได้ยินโรคนี้ไหมคะ โลหิตหรือเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ ทำให้เกิดอาการมึนงงเดินเซ สมองขาดเลือดหัวใจขาดเลือดก็ทำให้เสียชีวิตได้ ความรักของพระเจ้าก็เป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง เป็นเหมือนการไหลเวียนของโลหิตที่เมื่อไหลเวียนไปในอวัยวะส่วนใด อวัยวะนั้นก็จะจำเริญขึ้นสดชื่นมีความสุขแข็งแรง อวัยวะใดที่โลหิตไม่สามารถไปเลี้ยงได้ อวัยวะนั้นก็ตายค่ะ ไม่สามารถจำเริญขึ้นได้ ก็ต้องตัดทิ้ง เอาทิ้งไป ไม่มีค่าอันใดเลย ดังนั้นในคริสตจักรของพระเจ้าก็เช่นกันนะคะเราต้องให้ความรักของพระเจ้า เป็นเหมือนพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่ไหลเวียนในฝ่ายจิตวิญญาณในฝ่ายร่างกายของเรา และอวัยวะทุกส่วนในกายเดียวกันซึ่งมีพระคริสต์เป็นศีรษะ ก็จะสดชื่นแข็งแรงคริสตจักรก็จะเกิดผลในการรับใช้ ความรักที่ข้าพเจ้าพูดถึงนี้ก็คือ1โครินธ์บทที่13ข้อ4ถึง7ความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ ไม่อวดตัวไม่อิจฉาไม่หยาบคายไม่หยิ่งผยองไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียวไม่ชื่นชมยินดีเมื่อเขาประพฤติผิด แต่ชื่นชมยินดี ชื่นชมกับคนเหล่านั้นที่เขาประพฤติชอบ ความรักของพระเจ้ายังทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่น ไม่มีความผิดใดที่พระเจ้ายกโทษให้กับพี่น้องไม่ได้ เพราะความรักของพระเจ้าเป็นรักวิเศษ เป็นความรักที่ต้องเป็นคริสเตียนเท่านั้นถึงจะสำแดงความรักเหล่านี้ออกไปพระเจ้าเริ่มต้นกับโลกใบนี้ด้วยความรักยอห์นบท3ข้อ16เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ความรักของพระเจ้ายังเป็นมากกว่าที่เราคิดพระองค์ประทานพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์โดยที่ไม่เสียดายเพื่อมาเป็นค่าไถ่ให้กับมนุษย์ทุกคน พี่น้องที่รักคะ พระเจ้ายังหนุนใจเรา บอกว่าความรักของพระเจ้ายังมีความหมายถึงการยกโทษการอภัย ถ้ามีคนทำผิดต่อเราเราจะอภัยให้เขากี่ครั้ง เปาโลอาจารย์เปาโลก็หนุนใจเรา แม้กระทั่งเปโตรถามพระเยซูคริสต์ว่า อภัยให้กี่ครั้ง7ครั้งพอไหม พระเยซูบอกว่า7ครั้งเหมือนกันแต่เป็น7ครั้งคูณ70 490ต่อ1ครั้ง ต่อ1เรื่องพี่น้องคะมันมีความหมายว่าไม่มีขีดจำกัดในการอภัยในการยกโทษ เหมือนที่พระเจ้ายกโทษให้เรา ในอดีตเราอาจจะมีความบาปมากมาย ความบาปที่ซ่อนเร้นบาปเล็กบาปน้อยบาปใหญ่เป็นบาปที่น่ารังเกียจน่าสะอิดสะเอียน แต่เมื่อเราสารภาพกับพระเจ้า พระองค์ทรงอภัยโทษบาปให้กับเรา โดยที่พระองค์ไม่ถามเราเลยว่าทำไมเราจึงทำบาป แต่พระองค์กลับบอกว่าลูกเอ๋ยบาปของเจ้าถูกยกแล้ว จงไปเป็นสุขเถิด ฮาเลลูยาเราเห็นความรักของพระเจ้าไหมคะเป็นความรักวิเศษเป็นความรักแท้เป็นความรักที่ไม่มีขายที่อื่นไม่มีจำหน่ายไม่มีแจกฟรีที่อื่น แต่มีในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้น รักวิเศษเช่นนี้ มีในองค์พระเจ้าเท่านั้น ให้ความรักของพระเจ้าเต็มล้นในจิตใจของเรา วันนี้ขอให้พี่น้องที่รับใช้อยู่ในคริสตจักร ให้เราให้เกียรติซึ่งกันและกัน ให้เรายกชูซึ่งกันและกัน เพราะพระเจ้าทรงรักคนนั้น คนที่มีหัวใจถ่อมเห็นคนอื่นดีกว่าตัว วันนี้ข้าพเจ้าเชื่อว่าถ้อยคำของพระเจ้านั้นจะเข้าไปทำงานในจิตใจของพี่น้อง พี่น้องคะ ใจที่เย่อหยิ่งจะถูกเหยียดลงนะคะ แต่ผู้มีหัวใจถ่อม พระเจ้าจะยกขึ้น เรายกตัวเองไม่ได้ แต่พระเจ้าเท่านั้นที่จะยกเราขึ้น พี่น้องที่รักคะ วันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักแท้ ความรักวิเศษที่ไม่เหมือนที่โลกให้ ขอบคุณพระเจ้านะคะ วันนี้ขอให้ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นพรออกไปสู่พี่น้อง และขอพระเจ้าที่จะอวยพรคริสตจักรของพระองค์ ให้เต็มล้นด้วยผู้ที่รักพระองค์ เต็มล้นด้วยความรักของพระเจ้า เป็นคนที่มีหัวใจถ่อม พี่น้องคะ วันนี้ให้เราสัญญากับพระเจ้านะคะว่าเราจะรับใช้พระเจ้าให้เกียรติกับพี่น้องซึ่งกันและกัน เพราะเราต่างเป็นอวัยวะในกายเดียวกัน ห่วงใยกัน พะวงห่วงหาซึ่งกันและกัน พี่น้องคะ พระเจ้าผู้ทรงสถิตในสวรรค์ จะชื่นชมยินดีแค่ไหน ถ้าลูกของพระองค์รักกัน มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พี่น้องคะ วันนี้ขอฝากถ้อยคำของพระเจ้าไว้ หนุนใจชูจิตพี่น้อง พี่น้องคะ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะ ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันสำหรับความรักวิเศษของพระองค์ที่ประทานให้กับเราในวันนี้ เราสงบใจอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในตอนนี้ ซึ่งทำให้เรารู้ว่าเราทั้งหลายได้เป็นอวัยวะซึ่งอยู่ในกายเดียวกัน ให้เรารักซึ่งกันและกัน โดยมีพระคริสต์เป็นศีรษะ ขอความรักแท้ของพระเจ้าเป็นรักวิเศษที่ไม่เหมือนที่โลกให้ ที่จะเติมเต็มเยียวยาและรักษาจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายที่นี่ ให้เราที่จะตระหนักถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ให้เราที่จะให้เกียรติต่อผู้อื่น ที่เราจะสำแดงความรักของพระเจ้าออกไป พระองค์เจ้าค่ะ เมื่อเขาเห็นความดีที่เราทำ เมื่อเขาเห็นการกระทำที่เราสำแดงออกไป เขาจะได้สรรเสริญพระเจ้าพระบิดา ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ด้วย และความรักแท้ของพระเจ้านั้นจะฟื้นฟูประเทศไทย ฟื้นฟูเยียวยาจิตใจคนไทย ให้เขาได้มาถึงพระเจ้า เราอยากเห็นคนไทยได้รู้จักพระองค์มากขึ้น ผ่านความรักของคริสเตียน ได้สำแดงพระสิริของพระเจ้าออกไป เราขอบคุณพระเจ้าในวันนี้ สรรเสริญพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้า ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ